สวัสดีครับ มาพบกับร้านหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้ของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับ มีก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ มีกันล้มนะครับ มีท่อทรง อาร์ วัน มานะครับ แล้วก็มีท้ายพับนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส สิบสาม นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ